อาจารย์เด่นชัยอเนกลาภประธานชมรมศิลปินพื้นบ้าน ภูมิใจเสนอในท้องเรื่อง หักฉัตรมงกุฎเพชร
เกล้าสมิง นาราย อนุชา เฝ้ารอพระเชษฐา ที่ลานพิธี
การเอ่ยขึ้นเฝ้า เอ่ยในครานี้3 โมงตรงต่อหน้าที่ เอ่ย ตั้งใจไหม
ข้าราชการเอ้ยผู้ใหญ่ เอ้ยนั่งเฝ้า รอจอมเจ้าเสด็จพลัน เอ้ย ด้วยท่านใด ถวายพระพรพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านสมิงนารายณ์ ได้บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า สมิงพ่อเมือง ได้รับพระบัญชาจากองค์พระมหากษัตริย์สมิงมัตราแห่งพระโค ให้เตรียมทัพใหญ่เอาไว้ให้พร้อม เพื่อที่จะออกกำศึกด้วยแผ่นดินอังวะพระเจ้าค่ะ
ท่านสมิงพ่อเมือง
ขอเดชะ หม่อมชั้นสมิงเดช ก็ทราบมาว่า โดยบัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่าน จะมีบัญชาเคลื่อนแสนยานุภาพเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันสมิงมัชชะรอเพียงพระดำรัสก็พร้อมที่จะออกไปขยี้ศึกแล้วพระเจ้าค่ะ
ท่านสมิงพ่อเมือง
กล้าหม่อมฉันคิดว่าบ้านเมืองใครอยู่อู่ใครใครก็นอน อย่ากรีกากองทัพไปย่ำยีขอให้พระอนุชาทรงพระห้ามเถิดพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าก็คิดเช่นนั้น ท่านสมิงพ่อเมือง
รับด้วยเกล้า
การศึกในครั้งนี้ เราสมิงนารายณ์ผู้นี้ อยากจะขอให้ท่าน ช่วยกราบทูลกับเสด็จพี่ ให้ยกเลิกกองทัพในครั้งนี้ด้วยเถิด
พระอาญามิพ้นเกล้า พระองค์ท่านสมิงมัตราเป็นกษัตริย์ชาตินักรบ ข้าพระพุทธเจ้าหรือจะทูลคัดค้านได้พระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านสมิงมัตตา ต้องการแผ่นดินอังวะ มาเป็นเครื่องของขวัญวันวิวา ฉะไหนเลยพระองค์ท่านศรีอนุชาสมิงนารายณ์ อย่าได้ทูลคัดค้านให้มันเสียฤกษ์งามยามดีเลยพระเจ้าค่ะ
แต่เราสมิงนารายณ์ผู้นี้ ไม่อยากให้เกิดการศึกการสงครามขึ้นเพราะว่าเสด็จพี่สมิงมัตรานั้น ใกล้จะภิเษกสมรสแล้ว เราไม่อยากให้มีเรื่อง
แต่บัดเดี๋ยวนี้ พระองค์ท่านสุภัตตาทรงพระเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
ทั้งหมด ลุกขึ้นถวายความเคารพ แถวตรง ขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
อุตสาห์สร้างโศก พระนั่งมองโรคเต็มตา เมื่อแสงทอง ส่องฟ้า ดูแล้วยิ่งหน้า ชวนฝัน เหลียวมองน้อง ต้องนั่งนิ่ง ถูกใจสมิง มัตรา โอ้พระน้องแก้วฟ้า ใกล้วันวิวา แสนหวาน
เสด็จพี่ ยังมีศึก น้องนี้ก็ นึก เป็นห่วง ต้องจากไปไกล เมืองหลวง มันทำให้สวงเสียวสาน น้องขอ อวยชัย ยพร
ไม่ต้องห่วง
อย่าเดือดร้อนพระทัย พวกชาวอังวัง มันจะต้องพาย ถึงพอยภัย อย่าได้ผ่าน
เสร็จศึกเมื่อไร พี่ให้สัญญา เข้าวันวิวาห์ถึงวัน
หม่อมฉันจะเฝ้ารอวันนั้น วันที่เราสองคน
นั่งใกล้ไอ้พวกนี้ฉันหมองเลย ดีได้ไอ้นี่มาคุ้มไว้
กล้าว สมิง นารายณ์ นั้นอยากจะไป ช่วยพี่เพราะการศึก ครั้งนี้ ต้องใช้วิธี เปลี่ยนผัน และวางกุงสโลบาย ใช้แผนย้าย แยบยล เมืองอังวัง เข้าตาจน ด้วยแผนกล สกัดกัน
เขาว่าสงครามคือความอาฆาต มันทำให้ชาติสลาย แพ้ชนะ เรารู้ไม่ได้ ว่าเมืองไหน เมืองนั้น แต่พวกเรา ชาวพระโค ควรตอบโต้ ต่อตี ออกไปทำศึก ครั้งนี้ เราต้อง ขมีขมัน
เราสมิง พ่อเมือง ผู้ปราดเปรื่อง ด้วยปัญญา ฝีมือระดับ แนวหน้า อีกทั้งวิชา เชิงชั้น ฉันเตรียมกองทัพ ครบถ้วน ทั้งดาบทวน เต็มที่ เตรียมทัพใหญ่ ไม้ไปขยี้เพราะเรามีดี หลายด้าน มีเลือดนักสู้ ใครๆก็ทราบ เหนือกว่าระดับ พระการ ขอเดชะฝ่าพระบาทพระองค์ท่านสมิงมัตรา ด้วยบัดนี้แสนยานุภาพแห่งพระโค รอพระกระแสรับสั่งเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
ขอได้ชะพระเจ้าพี่ หลายครั้งหลายหน ที่หม่อมชั้นแก้วฟ้า ทูลขอทูลกระหม่อม ให้ละการกระทำศึกกระทำสงคราม แต่หม่อมชั้นก็ได้ด้วยความสามารถ ที่จะห้ามเจ้าพี่ได้ หม่อมชั้นก็คิดเช่นเดียวกันว่าครั้งนี้เจ้าพี่ก็คงจะไม่ยอม
พระน้องท่านแก้วฟ้า ศึกสงครามครั้งนี้ เมืองพระโคของเรา สืบวันข้างหน้า จะแผ่แสงยานุภาพ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ เมื่อเป็นปีศาจสงคราม ต้องกำชัยชนะต่อสู้ตลอดเวลาแต่ในครานี้
แต่เจ้าพี่เพคะ
ฟังพี่ดีนะพระน้องแก้วฟ้า อีกไม่กี่เพลาข้างหน้า สองเรานะจะเข้าสู่ประตูวิวา กองทัพครั้งนี้ พี่ต้องการเหลือเกินว่า แผ่นดินอังวะ จะต้องตกต้องเป็นของพระโค เพื่อรับขวัญในวันวิวาของเราสำหรับพระน้องแก้วฟ้าของพี่อย่างไร
ในเมื่อหม่อมชั้นแก้วฟ้า ตรัสห้ามเจ้าพี่เท่าไรก็คงจะไม่ฟัง ถ้าเป็นเช่นนี้แล้ว หม่อมฉันก็ขออธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลก ช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าพี่อันเป็นที่รักอันเป็นดวงใจของหม่อมฉันแก้วฟ้า พร้อมด้วยเหล่าข้าราชบริพารทหารน้อยใหญ่ทั้งหลาย ขอให้นำชัยชนะสู่แผ่นดินพระโคของเรานะเพคะหม่อมฉันจะเอาใจช่วย
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไรสมิง
ในเมื่อกระหม่อมฉันกับพระพี่นางแก้วฟ้านั้นห้ามเสด็จพี่ไว้ไม่ได้ งั้นก็กระหม่อมฉันน่ะขอติดตามเสด็จพี่ไปทำศึกทำสงครามได้ด้วยไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอก สมิงนารายณ์ฟังพี่ให้ดี ศึกสงครามนั้น เด็ก จะเข้าไปกุลิไม่ได้
นะพระเจ้าเสด็จพี่
สงครามครั้งนี้ เป็นเรื่องของพี่เอง อยู่แผ่นดิน ดูแลให้ดี และดูแล แก้วฟ้า ปกป้องทั้งชีวิต สมิงพ่อเมือง
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
สมิงเดช และทหารทุกคนน้อยอย่าฐานที่นี้
อาสาพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อสงครามมันเกิดขึ้น ข้าพเจ้าของทุกคน ก็ขอบใจมาก
ทรงวางพระทัย
ขอให้พระองค์โชคดี
กันวาง ดาวประกาย เล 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 เลเล อย่าพลึกขึ้น กองทัพ โหคลื่นเอ่ย สนั่นปาง
ก้าวเฮย มองเบี่ยงบายมองเบี่ยงบายหำละ เล เลเล เร เลเล หุยยาย กูจะ เอาชัย ให้ตักกระปอน
ขอพรแม่พระ เล เล
เตรียมทหารให้พร้อม
เลเล เลเล
ท่านพี่ไม่ต้องห่วง
ชนะชัย
เรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว
ให้พ้นโพยภัยเอิงเอิงเอ่ย ในครานี้
ทั้งทัพช้างทัพมา คนเกาคัน ข้าพเจ้าจัดไว้ให้ทันทีเรียบร้อย
ดีมาก สมิงพัชชะ ถ้าไม่มีเงินกูเหงาตายเลยเนี่ย
เชิญพระองค์เสด็จพระเจ้า
เลือดพระเอกเก่ามันสิงว่ามันอดขยับตัวไม่ได้ ว่าจะยืนเฉยๆพอเห็นเขาเหยาะมันทนไม่ไหว
ศึกครั้งนี้ถึงแม้จะตาย แต่ได้ชัยชนะกับแผ่นดิน ข้าพระเจ้าก็ยอมถูกไหมท่านพี่
มึงพูดถูกแล้วแต่เบาๆหน่อยหูกูจะอื้อ
เชิญพระเจ้า